วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องเล่าถึงเรื่อง งานทำ นะครับ คนก็เรียนหนังสือก็เรียนสูงด้วย ยุคนี้สมัยนี้ เมื่อเรียนสูงๆความรู้มากขึ้น รายได้ก็อยากได้มากขึ้น งานการก็อยากได้ที่ดีๆ เพราะอะไร เพราะว่าลงทุนเรียนไปแล้ว หลายปี ใช่ว่าจะไม่มีงานทำนะครับ แต่มันมี แต่มันเป็นงานจ้างชั่วคราว หรืออาจจะเป็นงานเป็นกรรมกร หรืออาจจะเป็นงานที่ตำแหน่งต่ำๆ คนที่เรียนสูงๆก็อยากได้งานที่ดีๆ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี อันนี้เป็น เขามักจะให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ ถ้าคนเรียนสูงๆนะครับ นี่ครับ ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย เปลี่ยนมาเป็น อยากได้ทั้งศักดิ์ศรีอยากได้ทั้งเงิน บางทีเรานึกถึง ตำแหน่งงานมากเกินไปนะครับ ก็ทำให้ งานทำนี้ไม่ค่อยมี และพูดถึงศักดิ์ศรีพูดถึง เกียรติและศักดิ์ศรีนี่ไม่อยู่ที่งานนะครับ ต้องให้ความสำคัญใหม่ ขณะคนทำงานดูดซ่วมนะครับ รายได้เขาดีกว่า ราชการด้วย ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนะครับ ศักดิ์ศรีมันก็มีเหมือนเดิม เพราะว่าปัจจุบันนี้พูดง่ายๆว่าศักดิ์ศรีก็อยู่ที่รายได้อยู่ที่เงิน ถ้าคุณมีศักดิ์ศรีอะไรมาก งานที่มีศักดิ์ศรีมาก หน้าตาใหญ่ ๆ แต่กลับเงินไม่มีสิ้นเดือนก็สิ้นใจก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ความสำคัญตรงนี้ก็ลดลงเหมือนกัน เมื่อเขาทำงานอย่างอื่นนะครับตำแหน่งงานไม่เท่าไหร่ แต่รายได้เขาดี มันก็อยู่ในสังคมมีหน้ามีตาได้เหมือนกันนะครับ ทุกวันนี้นะ มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะทำให้ตัวเองนี่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้ไหม อยู่ที่ตัวเรานะครับไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งงาน เมื่อก่อนเขาบอกว่างานดูดซ่วมเป็นงานที่เหม็นต่ำ แต่รู้ไหมครับ เดี๋ยวนี้ งานดูดซ่วมนี่เป็นธุรกิจเลย ไม่ได้อยู่ใต้บังคับใครด้วย ตื่นเช้าก็มาไปดูดซ่วม รายได้ก็ ในเมื่อมันได้ทุกวันนะครับ รายได้เข้าทุกวันนี่มีไหมล่ะครับ ที่จะไม่มีตังค์ แล้วก็อิสระด้วยนะครับ อยากมาตอนไหน อยากกลับบ้านตอนไหนก็กลับได้ สามารถสร้างบ้านหลังใหญ่ๆได้ คิดว่ามีศักดิ์ศรีไหมล่ะครับ ลงไปทำบุญก็มีตังค์ บริจาค ไปช่วยการช่วยงานก็มีเงินมีตังค์ใส่ซอง แล้วก็รายได้ ไม่จำกัดวันที่ด้วย คิดว่าจะไม่ได้ได้ แต่ว่าเงินเดือนเนี่ยออกทุกบาททุกสตางค์แต่ รู้หมด แม้แต่ค่าน้ำมันรถนี่ก็ยัง รู้เลยว่าจ่ายเท่าไหร่ หักเท่าไหร่ เดือนหนึ่ง ยกตัวอย่างนะครับ เอาเป็นว่านามสมมติ นายแดงกันแล้วกันนะครับ นายแดงนี่เคยทำงานของบริษัทมาก่อนนะครับ เป็นหัวหน้างานด้วย เป็นหัวหน้างานใหญ่ด้วย รายได้นี่ไม่ธรรมดา ทีนี้ คงจะเป็นช่วงวิกฤตมั้ง ก็ทำให้เขาเอาพนักงานออก รายได้สูงๆเนี่ยเอาออก สูงนี่ก็คงจะ 30,000 กว่าบาทนะประมาณนั้น ธรรมดาก็ 15,000 ออกมาแล้วแกปลูกเห็ดทีนี้ นะครับไม่ใช่จะนายแดงหรอกครับหลายๆรายอยู่หลายๆท่านอยู่หลายๆคนอยู่ ที่ออกมาจากบริษัทแล้วมาทำงานอิสระส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ทำการเกษตรเนี่ยรวยกว่าทำงานเงินเดือนเมื่อก่อน มาก่อนซะอีก แต่ก็คิดนะครับคิดออกมาได้ว่า มาวิเคราะห์กับประสบการณ์นะครับ กับประสบการณ์ด้วยและก็ความรู้ด้วยประกอบกันนะครับ ก็หาความรู้เพิ่มเติม ว่าที่ไปที่มาของการปลูกเห็ดมันเพราะอะไรมันได้มาอย่างไร ถ้าเรามองเผินๆนะครับอาจจะไม่สำคัญจะมองไม่เห็น ทางรายได้นะครับ ถ้าเราลงมือทำ ก็ จะเห็นนะครับช่องทาง แต่นายแดงนี่มาอยู่บ้านนะครับออกจากงานแล้วมาอยู่บ้าน ก็คิดว่าจะไม่มีศักดิ์ศรีแล้วล่ะแต่เมื่อก่อนอยู่งานบริษัทนี่มี ลูกน้อง นะครับ เป็นหัวหน้าเขาก็ต้องมีลูกน้องนะ เป็นลูกมือลูกน้อง โอ้โห หลายคนนะครับ ก็น้อยหน้าใหญ่พอสมควรทีนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วทีนี้ ก็คิดน้อยใจอยู่นะแรกๆก็คิดน้อยใจนี่เขาเล่าสู่ฟังนะ ว่าทำยังไง จะมีศักดิ์ศรีเหมือนเดิม จะให้คนยอมรับเหมือนเดิม ก็มาคิดใหม่นะครับก็ทำของตัวเองทีนี้ มาทำปลูกเห็ดแล้วก็ส่ง นายแดงมาคิดได้ว่า เห็ดนี่มันต้องมีคนกินทุกวัน ไม่ขายได้เช้าก็ขายได้เย็น มันเป็นรายได้ที่สามารถสร้างรายได้ทุกวัน แล้วก็เป็นอาหารคนกินด้วย อิ่มตัวนี่ยาก นะครับ อิ่มยากเพราะว่า เช้าก็กินเย็นก็กินไม่คนใดก็คนหนึ่งต้องกิน นะครับแล้วก็เป็นต้นทุนต่ำด้วย ก็ตัดสินใจทำนะครับนายแดง ทำแรกๆก็อาจจะขาดทุนมั่ง ก้อนเชื้ออาจจะเสียมั่งทำไม่ถูกต้องมั่งอะไรผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา ก็แก้ไขมาตลอดแก้ไขมาตลอด แต่ต่อมานายแดงก็มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับ เอาใจลูกค้าแล้วก็มีการบริการดีแล้วก็ พัฒนาเรื่องการทำก้อนนึ่งก้อนหยอดเชื้อ ทำไปทำมามันเก่งนี่ครับ คนเราถ้าเก่งจริงนี่ ยาก ที่จะจนนะครับผม ยาก ถ้าเก่งจริงนะครับ จะลงทุนอะไรต้องเก่งจริง ถ้าเก่ง ปานหนึ่งปานใดนี่ไม่ได้นะครับต้องเก่งจริงด้วยรู้จริง ถ้าไม่จริงก็ต้องรู้ให้มันจริงนะครับ มีงานไหนไหมนะครับไม่มีศักดิ์ศรีนะ ไม่มีช่องไม่มีช่องทาง ปลูกเห็ดมันก็มีเส้นทางของมันนะครับ เราก็อย่าไปเอา สินค้าอื่นมาเปรียบเอาว่าเห็ดนี่มันจะขายแบบไหน เอาให้ดีๆก่อนอย่างนายแดงนะครับ อันนี้ ผมเป็นคนเล่านะครับ เรื่องความสำเร็จนี่เป็นของเขานะครับผมเล่าสู่ฟัง เอาประสบการณ์ของเขามาเล่าให้ฟังนะครับ ทำไปทำมาทุกอย่างก็ดีก้อนก็ทำเป็นเห็ดก็ออกดี พ่อค้าแม่ค้าก็ สั่งทุกวัน รู้ไหมครับ ตั้งแต่นายแดงทำงานอยู่ที่บริษัทนี่ได้ 30,000 กว่าบาท แล้วแกมา ทำกับเห็ดนี่รู้ไหมว่าได้เท่าไหร่ 40,000 ถึง 50,000 แล้วศักดิ์ศรีมันอยู่ที่ไหนล่ะครับอยู่ที่เงิน ในเมื่อเงินขายเห็ดมันเยอะ จ่ายที่ไหนก็คล่องจ่ายที่ไหนก็มี ลงทำบุญทำวัด ที่ไหนก็มีบริจาคทานก็มี ตังจ่าย ซื้อก็ จ่ายสดทุกอย่างในสังคม ควักเงิน เท่าไหร่ก็ตามแต่เราไม่ติดไม่ค้างเนี่ย ในสังคมมีศักดิ์ศรีไหมครับ มันก็มีสิครับ นายแดงบอกว่าเอ้ยดีกว่า เสียเวลาไปตั้งเยอะ เสียเวลาไปหลายปี ที่ไปทำงานบริษัท ถ้ามาทำอย่างนี้ตั้งนานแล้ว มันเป็นอิสระ ศักดิ์ศรีตรงที่ว่าเอ้ยเราไม่ได้รับจ้างใคร นี่แหละครับศักดิ์ศรีอีก คุณจะลงทุนเท่าไหร่ก็ตามแต่ว่าเราลงทุนกับเห็ดเนี่ยเราได้ งานของเราเองรายได้ก็ขนาดนี้ ไม่มีใครว่าไม่มีใครด่าด้วย นะครับ เรื่องนี้ผมจะ เล่าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องต่อไปมาเล่าสู่ฟัง มานำเสนอนะครับ อยากทราบเรื่องใดอยากรู้เรื่องใดผมจะ หา คนที่สำเร็จนะครับประวัติ ที่สำเร็จมาเล่าสู่ฟังนะครับ เพื่ออาจจะเป็นแนวทาง เป็นแรงบันดาลใจครับผู้ที่จะให้กับผู้ที่จะ คิดหา ว่า ศักดิ์ศรีอยู่ที่ไหนหรือว่างานอยู่ที่ไหน อาจจะคิดได้นะครับบวกกับประสบการณ์ของตัวเองด้วย ผมเล่าให้ฟังอาจจะเป็นความรู้เพิ่มเติมอาจจะเป็นนิดหน่อยก็ ยังดีกว่าไม่เพิ่มนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเท่านี้ครับเรื่องนี้ครับสวัสดีครับ
กด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ ช่องโดนใจด้วยครับ